ดูเขามาเล่นตากแดดกัน ดูคุณนายนอน มีความสุขคุณนายโช เห็นไหมครับว่า ตากแดดเขาก็เล่นตากแดดกันได้ อย่าไปกลัวแดดครับ เรามีพัดลมไว้ถ่ายเทอากาศ สักพักหนึ่งก็กลับเอาขึ้นไปนอนบนบ้าน บางคนกลัวแดดจนมากเกินไป ดูเขาเล่นกันครับ อ่านให้ออก นี่คุณนายโชเริ่มเคม พอคุณนายโชเคมปุ๊บ มาเมะก็จะหยุดมาใช้ภาษากายบังคุณนายโช เนี่ย มาเมะมาละ มาเมะมาละ ดูมาเมะเขามองครับ มองคุณนายโช นี่ครับ โชว์ขึ้นไปมาเมะตาม นี่ฮะ นี่คือการสื่อสารจากภาษากาย หัดอ่านภาษากายตรงนี้ครับ สำคัญมาก ลองดูนะครับ